สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง The Garage Master นะครับ วันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องของหัวฉีดตันนะครับ กับอาการเครื่องสั่นเดินไม่ครบสูบครับใน Honda Accord Gen แปด นะครับ ด้วยอายุรถนะครับ มันก็สามารถที่จะเกิดอาการนี้ได้นะครับ วันนี้นะครับเรานำเสนอเรื่องของอาการเครื่องยนต์สั่นเดินไม่ครบสูบนะครับ เราจะพูดถึงการปริการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นหลักเลยนะครับ ก็คือระบบหัวฉีดนะครับ ในเครื่องยนต์บล็อก อาร์ ยี่สิบ ครับซึ่งผ่านอายุการใช้งานมาขนาดนี้นะครับ ย่อมเกิดปัญหานะครับ หลายคันรู้สึกว่ากำลังเครื่องยนต์ตกไปนะครับ เดินไม่ครบสูบ เครื่องสั่นนะครับ ปลายท่อมีเสียงระเบิดนะครับ และที่สำคัญเลยก็คือ กินน้ำมันเชื้อเพลิงมากๆนะครับ อาการของเครื่องยนต์ก็คือถ้าเรา ทดสอบง่ายๆนะครับ เราก็ดูอาการสั่นของเครื่องยนต์นะครับ มันก็จะเป็นแบบที่เห็นเลยก็คือ เราจะเอาขวดน้ำเนี่ยนะครับมาตั้งอยู่นะครับ อาการแบบนี้บ่งบอกเลยว่าอาการเครื่องยนต์เดินไม่ครบสูบนะครับ รอบเครื่องยนต์อาจจะไม่ได้ตกลงไปมากนะครับ แต่ สิ่งที่สำคัญเลยก็คือบางครั้งนะครับ รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแอร์ ไม่เย็นนะครับ ก็คือระบบแอร์มีการตัดการทำงานครับ เนื่องจากรอบเครื่องยนต์ต่ำมากๆเนี่ยนะครับ อี ซี ยู ก็จะทำการลดภาระเครื่องยนต์ครับ โดยการ สั่งตัดระบบการทำงานของระบบแอร์ไปนะครับ ยิ่งถ้าเราคาเกียร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์เดินหน้าหรือถอยหลังนะครับ แล้วเหยียบเบรกค้างเอาไว้เนี่ยนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสั่นมากนะครับ เพราะว่า โหลดนะครับของระบบเกียร์เนี่ยนะครับ ก็ไปฉุดกำลังเครื่องยนต์ที่มีน้อยอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเดินไม่ครบสูบนะครับ กำลังเครื่องยนต์สมมุติว่ามีสี่สูบเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าหายไปสูบหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็เหลือประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแน่นอนว่า มันอาจจะไม่เพียงพอในรอบเดินเบานะครับ ก็ทำให้เกิดอาการเครื่องยนต์สั่นนะครับ อย่างคันนี้นะครับ รอบเดินเบาจะเห็นได้ว่า อาจจะไม่ได้ต่ำไปเยอะนะครับ เจ็ดร้อย กว่าๆนะครับ แต่ทำไมอาการรถยนต์เป็นแบบนี้นะครับ เรา สันนิษฐานเบื้องต้นครับว่าเป็นระบบหัวฉีดนะครับ เราเลยนำเอาหัวฉีดทั้งชุดเนี่ยนะครับ ออกมาทดสอบแล้วก็เป็นแบบนี้จริงๆครับ หัวฉีดสูบที่สองนะครับ มีปริมาณการจ่ายที่น้อยกว่าสูบอื่นครับ เรา test การ เรา test flow rate นะครับ ที่เวลา สิบห้า วินาทีครับ เราเห็นเลยว่ามีความผิดปกตินะครับแต่นี่เป็นการบ่งบอกค่าเริ่มต้นเท่านั้นเองครับว่า หัวฉีดสูบไหนมีปัญหานะครับ เราจะต้องทำการทดสอบให้ลึกไปกว่านั้นครับ โดยการสั่งฉีดนะครับที่รอบเดินเบาครับ มันจะเป็นรอบที่เราได้เห็นได้ชัดเลยว่ามีปัญหานะครับ คันนี้เราเลือกวิธีการเปลี่ยนหัวฉีดใหม่ทั้งตัวครับ เนื่องจากทำการล้างแล้วนะครับ แล้วอาการไม่ดีขึ้นนะครับ ด้วยระบบของเราเนี่ยนะครับ เราก็จะทำการเปลี่ยนหัวฉีดใหม่เลยนะครับ ในชุดที่ไม่สามารถที่จะ ทำให้หัวฉีดหัวนั้นเนี่ยนะครับกลับมาใช้งานได้ แต่หัวอื่นนะครับ จากปริมาณการฉีดที่มันต่ำกว่าเกณฑ์เนี่ยนะครับ มันสามารถที่จะฉีดได้ในระดับหนึ่งละ ฉีดได้ดีแล้วนะครับ แต่ว่ามีอยู่สูบหนึ่งคือสูบสองเนี่ยนะครับ ไม่สามารถที่จะนำเอากลับมาใช้ได้นะครับ เราก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนหัวฉีดใหม่ครับ สำหรับเครื่องยนต์บล็อก อาร์ ยี่สิบ นะครับ สำหรับ Honda หลายรุ่นนะครับ ก็เกินระยะแสนกิโลเมตรนะครับ หรือ สองแสน กิโลเมตรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ก็มักจะเกิดปัญหาหัวฉีดมีปัญหาได้นะครับ สำหรับเคสนี้นะครับ เรียบร้อยครับ โอเคกลับบ้านได้ครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก The Garage Master นะครับ ที่นำเสนอเรื่องราวของการซ่อมรถยนต์นะครับ และใน อี พี ต่อไปนะครับ เราจะนำเสนอเรื่องการซ่อมอะไรนะครับ โปรดติดตามครับ